คะหรือว่าใช้กรรไกร
ค่ะเว้นกันขอบก็ได้นั่นแหละค่ะ
อันนี้ค่ะ
เห็นไหมคะไปได้
อันนี้ค่ะอาจารย์
ใช่ นั่นแหละค่ะ ปักเข้าไปเลย เอาหวีกดกดข้างบนไว้หน่อยเบาๆกดเบาๆนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าตัวเล็กก็จะคมมากกว่านี้ใช้ตัวเล็กดีไหม ค่ะนี่คือการเก็บรายละเอียดตัดบ๊อบนะคะ ใช้ปัตเตอร์เลียนช่วยก็จะง่ายขึ้น เอียงแล้วค่ะเอียงซ้ายแล้วค่ะ ใส่แว่นไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขนาด
ค่ะ
จะตัดแว่นใหม่ดีไหมคะ <laughs> นั่นแหละค่ะมันเอียงลงมา ถ้าเราอยู่ใกล้เราตาลายแล้วก็จะถอยหลังมาหน่อยนึงแล้วก็จะเห็นนะคะว่ามันเอียงไหมนะคะ
มาถึงผมไม่รู้เขียวเลย
เอาข้างในให้สั้น
ข้างส้มกำลังจะกิน
นั่นแหละค่ะ มันก็จะสวยขึ้นเก็บรายละเอียดเรื่องปลายผมนะคะ
ถามแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่บอกไม่มี อืม กำลังสั่ง
ไม่ยากเลยตัดบ๊อบ
เอาอันตัดเทียม
ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเพิ่งเก็ต
อ้อย
ตรงไปหน่อยเอาปักเข้าไปนั่นแหละค่ะ เก็บนิดนึงนะคะ แล้วผมตรงแล้วลดอายุได้เลย ตรงนี้เก็บปลายนิดนึงสิคะเบาๆเบาๆเบาๆถากผิวเบาๆนะคะเนี่ยปื๊ดช้าๆนี่
อ้อย อ้อย
นี่เน้นๆหน่อยนะคะช้าๆใจเย็นๆหายใจลึกๆ <laughs> แล้วก็บีไปข้างหน้านะคะจะเช็คว่าข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันไหม เก็บไปนิดนึงข้างนี้จะหนากว่าข้างนี้นะคะเราก็ต้องมา
คัตติ้งนะคะ
คัตติ้งนิดเดียวนะคะโอเค เก็บปลายนิดเดียวนะเห็นไหมคะมันไม่เท่ากันนั่นแหละค่ะ ตัดเลยนั่นแหละค่ะ แล้วก็หวีเชื่อมต่อไปอีกช่อต่อไปนะคะ ค่ะหวีขึ้นไปอีกหวีเอาไปอีกเอาไปอีกไปเยอะๆได้เลยเพราะผมไม่ได้เยอะ นะคะจะได้เสร็จไวๆนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะมันไม่เท่ากัน นั่นแหละค่ะพอเราปล่อยลงมันก็จะเป็นสไลด์ปลายบางๆนะคะเก็บไปจนถึงท้ายทอยเลยค่ะยกตามองศารูป ยกตามรูปโค้งของศีรษะได้เลยนะคะยกไปเรื่อยๆ